สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ KToptic นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาตัดเลนส์แว่นใหม่กันเพราะว่าผมมีปัญหาในชีวิตก็คือปกติผมต้องใช้แว่นสองอันนะครับแว่นอันนี้เนี่ยสำหรับใช้สำหรับอ่านหนังสือเล่นคอมพิวเตอร์ส่วนแว่นนี้นะครับใช้สำหรับขับรถแล้วก็ไปข้างนอกนะครับซึ่งมีปัญหามากเลยผมต้องพกไปเนี่ยสองอันไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาตัดเลนส์ใหม่กันก็เป็นเลนส์แบบโปรเกรสซีฟนะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้นะครับสามารถมองได้ทั้งระยะไกลขับรถก็ได้แล้วก็อ่านหนังสือก็ได้ด้วยในเลนส์ตัวเดียวกันนะครับซึ่งวันนี้ผมไว้ใจที่ KToptic นะครับให้ตัดเลนส์ใหม่ให้ผมกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
KToptic สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้อยากจะมาปรึกษาพอดีว่าตอนนี้ผมใช้แว่นสองอันน่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าสายตาผมเนี่ยเวลาอ่านหนังสือเนี่ยก็ต้องใช้แว่นอันนึงแล้วก็เวลาขับรถจะใช้แว่นอันนึงเนี่ยได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีเลนส์ progressive ตัวใหม่ดูเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
มีค่ะลูกค้า ให้ official แนะนำอีกทีนะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำตัวเลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นใหม่นะครับผมตัวเลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับผมจะเป็นของ
อ่าฮะ
hoya นะครับผมชื่อรุ่นของเขาคือ lifestyle สาม
อืม
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของผมจะเป็นเทคโนโลยีก็คือ Binocular Harmonization
อ่าฮะเป็นยังไงครับเป็นเทคโนโลยีนี้
นะครับ ซึ่งตัวเทคโนโลยีนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของนำค่าสายตาลูกค้าเนี่ยมาคำนวณบนตัวเลนส์นะครับผมทำให้ลูกค้าเนี่ยมองภาพได้สมจริงมากขึ้น
อืม อืม
สบายตามากขึ้น
ครับผม
ประมาณนั้นครับผมและอย่างที่สองก็คือคุณลูกค้าสามารถเลือกมุมมองการใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน
อ่าฮะ
นะครับผมสมมุติถ้าคุณลูกค้าเป็นคนที่เน้นใช้งานใส่แว่นตาอยู่ภายในบ้านเน้นใช้งานกิจกรรมภายในบ้าน
อ่าฮะ
เลนส์ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ว่าเน้นระยะใกล้เป็นพิเศษ
อืม
ประมาณนั้นครับ
เลนส์ตัวนี้ถึงพอระยะใกล้เป็นพิเศษแล้วไปใส่ขับรถยังยังได้อยู่ไหมครับ
ยังสามารถใช้งานได้อยู่ครับก็คือลูกค้ายังสามารถมองไกลได้ชัดเหมือนเดิมแต่ตัวนี้อาจจะมาเพิ่มมุมมองที่กว้างขึ้นสำหรับ
ยังสามารถขับได้อยู่อ่า แต่ อ่าฮะ อืม
ตัวใกล้เป็นพิเศษ
ครับ
เสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าสมมุติกรณีลูกค้าเป็นคนเน้นใช้งานระยะไกลเช่นกิจกรรมของลูกค้าคือการขับรถ
อ่า
หรือว่ากิจกรรมอื่นที่ว่าต้องใช้สายตามองไกลเนี่ย
อ่าฮะ
ลูกค้าก็สามารถเลือกมุมมองมองไกลเป็นพิเศษได้นะครับผมหรือถ้าอีกกรณีหนึ่งถ้าคุณลูกค้าเป็นคนที่กิจกรรมต่อวันเนี่ยไม่ซ้ำกันหรือมีหลากหลายกิจกรรมเนาะลูกค้าสามารถเลือกเป็นมุมมองที่ระยะกลางกว้างเป็นพิเศษได้
อืม อ่าฮะ อ่า
ประมาณนั้นครับ
เอ๊ะเลนส์ตัวนี้ได้ข่าวว่าเวลาเวลาใส่เนี่ยอ่ะจะไม่มีรอยต่อเลยอ่าผมได้ยินมาแล้วเลนส์นี้ไม่มีต่อเพราะว่าตอนแรกผมลังเลที่จะตัด
จะไม่มีรอยต่อ ใช่
progressive เนื่องจากว่าพอใส่เนี่ยจะมีเส้นๆเขาจะรู้ว่าผมใส่ตายาวหรือแก่แล้ว
ใช่ครับ
สายตายาวตามอายุแล้วอันนี้ก็ไม่มีนะครับเรียบเรียบเนียนไปเลยเพราะฉะนั้นคนก็จะไม่รู้ว่าเราใส่ progressive อยู่
ต้อง
แต่พอไม่มีต้องมองขึ้นลงเหมือนเดิมใช่ไหม
ถูกต้องครับการใช้งานยังเป็นแบบเดิม
อ่า อ่าฮะ
ครับผมแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีของเขาเนี่ยทำให้มันเป็นเลนส์แผ่นเดียวกันไปได้เลยประมาณนั้นครับ
อืม อืมแล้วอย่างผมเนี่ยเอ่อ lifestyle ของผมเนี่ยก็คือใช้งานคอมพิวเตอร์ด้วย ไปขับรถด้วยขับรถมาเสร็จแล้วใช้คอมพิวเตอร์ต่อทำงานบ้านด้วยโน่นนี่นั่นด้วยอย่างเงี้ยมันจะอันไหนดี
อืม ก็ถ้าผมแนะนำนะครับด้วยคุณลูกค้าเป็นคนที่กิจกรรมหลากหลายในวันหนึ่งนะครับผมผมจะแนะนำเป็นตัวมุมมองที่เขาเรียกว่า
อ่าฮะ
Urban นะผมซึ่งตัวมุมมอง
อ่า
Urban เนี่ยก็คือเป็นเน้นระยะกลางเป็นพิเศษนะครับผมก็คือเวลาลูกค้าสามารถใช้มองไกลได้ยังชัดอยู่
อืม อ่า
และสามารถมองใกล้ได้ยังได้ชัดอยู่ครับผมก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจเป็นเลนส์ตัวนี้เนี่ยผมจะขออนุญาต recheck ค่าสายตาของลูกค้าเชิญลูกค้าวัดสายตา
อ่า
เดี๋ยววันนี้ตัวกรอบแว่นของลูกค้านะครับผมเดี๋ยวให้พนักงานขายนะครับผมนำกรอบแว่นของลูกค้าเนี่ยไปทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็ปรับแต่งทรงแว่นให้ด้วย
อ่า ครับที่นี่เป็นบริการฟรีนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อที่นี่ก็ได้นะครับเขาจะทำความสะอาดแว่นให้เรานะครับถ้าใครแบบอยากจะมาลองชมแกลเลอรี่ที่นี่นะครับก็สามารถ พกแว่นตัวเองมาก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้ครับ
ครับผมอันนี้เดี๋ยวคุณลูกค้าเชิญวัดสายตาได้เลยครับ
ตอนนี้ครับเรา วัดสายตาเรียบร้อยแล้วนะครับเลือกกรอบแว่นแล้วถึงขั้นตอนในการชำระเงินครับ อันนี้เราก็เดี๋ยว รอเจ้าหน้าที่ติดต่อมาครับแล้วก็มารับ แว่นอีกทีหนึ่ง นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับจบขั้นตอนแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับเราจะมารับแว่นอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแว่นตัดมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารับแว่นกันนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้โทรบอกผมแล้วนะครับ ก็จะมารับที่สาขานี้นะครับ
สวัสดีครับ
มารับแว่นครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวลูกค้านั่งรอที่โซฟานะคะ เดี๋ยวให้ optician แนะนำวิธีการใช้ตัวเลนส์แล้วก็วิธีการดูแลรักษาเลนส์ด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นแว่นของลูกค้านะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าลองสวมตัวแว่นดูก่อนครับอืม
ครับ
อืม ตัวแว่นมองเห็นได้ชัดใช่ไหมครับ
ชัดเจนครับ
โอเคครับผม ขั้นตอนต่อไปผมขออนุญาตแนะนำวิธีการเก็บรักษานะครับผมตัวแว่นนะครับถ้ากรณีลูกค้าต้องการล้างแว่นนะครับผมมีสองวิธีหนึ่งลูกค้าสามารถเข้ามาที่สาขาเราได้นะครับผมเราดูเราดูแลบริการหลังการขายให้นะครับผมล้างปรับแต่งทรงแว่นให้นะครับสองถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านเรานะครับผมลูกค้าสามารถล้างด้วยตัวเองที่บ้านได้ด้วยการ ลูกค้านะครับผมใช้ ซันไลต์หรือว่าน้ำยาล้างจานนะครับผม เจือจางเบาๆนะครับผมผสมกับน้ำเปล่านะครับผมฉีดเข้าไปที่ตัวหน้าแว่นได้เลยนะครับผมและใช้นิ้วของเรานะครับผมถูวนๆหน้าแว่น
อ๋อนิ้วนิ้วได้เลย
นิ้วได้เลยครับผมนิ้วได้เลยปุ๊บเสร็จแล้วนะครับล้างด้วยน้ำเปล่านะครับผมพอล้างด้วยน้ำเปล่าสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนำแว่นขึ้นมา เอากระดาษทิชชู่นะครับผมซับให้แห้งนะครับผมห้ามใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเด็ดขาดนะครับผมตัวเลนส์จะเป็นรอย ใช้แค่ว่าซับให้แห้งพอนะครับแล้วก็จากนั้นนำผ้าตัวที่เราแถมนะครับผมใช้เช็ดตัวแว่นนะครับผมซึ่งวิธีการเช็ดที่ผมแนะนำนะครับผมจะเป็นเช็ดไปในทิศทางเดียวกันนะครับผมอย่างเช่นสมมุติประมาณนี้ก็เช็ดไปในทางเดียวกันประมาณนี้ผมเราจะไม่เช็ดวนหรือว่าเช็ดย้อนไปกลับนะครับผมเผื่อถ้ามีตัวฝุ่นอยู่ที่หน้าแว่นมันจะทำให้ขูดตัวเลนส์ได้นะครับผมอันนี้คือวิธีการรักษานะครับ
ครับ
โอเค แล้วก็อันนี้ของที่ผมแถมไปให้ด้วยนะครับผมไปตัวแว่นเนาะก็อันนี้จะมีเป็น ผ้าของทาง เค ที อยู่แล้วนะครับผมผ้าเช็ดแว่นอันนี้เป็นผืนใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าชุบแอลกอฮอล์นะครับผมไว้ฆ่าเชื้อได้นะครับผมสามารถเช็ดได้ทั้งหน้าแว่นหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างอื่นก็ได้นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวกล่องของกรอบแว่นของคุณลูกค้านะครับ อันนี้ของแถมที่ผมดูแถมให้ไปด้วยนะครับผมจะมี อันนี้เป็นสเปรย์เช็ดเลนส์นะครับผมเป็นชุดทำความสะอาดจะมีสเปรย์มีผ้าแล้วก็มีตัว ขายน็อตไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับผม แล้วก็ จะมีเป็นผ้าผืนใหญ่อีกผืนหนึ่งนะครับผม
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวน็อตสกรูนะครับผมเผื่อถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านสามารถปรับแต่งได้เอง
โอ้ของแถมนี่เยอะมากครับ
ครับผม ก็ โอเคอันนี้ก็คือทั้งหมดที่เราแถมให้คุณลูกค้าครับ อันนี้คุณลูกค้าจะใส่แว่นไปเลยไหมครับ
เดี๋ยวย่างก่อนเดี๋ยวครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บแว่นให้นะครับ โอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ครับผมขอบคุณมากครับ